ล้างน้ำให้สะอาดจ้ะทุกคน ผักเสี้ยนที่เก็บมา จอยได้ผึ่ง ผึ่งแดดเอาไว้จนเขาเหี่ยวนะเพื่อนๆนะ ทำไมถึงผึ่งผึ่งให้เหี่ยว เพราะว่าเขาจะได้แบบตอนที่เราเอามาคั้นนะจ๊ะนะ มันจะได้แบบว่าคั้นง่ายๆ แล้วก็ผักมันจะได้ไม่หักจ้ะ เพราะว่าตอนสดๆผักเขากรอบเนาะ ล้างให้ขี้ฝุ่นเขาออกนะเพื่อนๆนะล้างให้ดีๆ จากนั้นจอยก็จะแช่ในน้ำเกลือเอาไว้ประมาณสัก สิบห้านาทีจ้ะนะสิบห้า ยี่สิบนาทีแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกอะจ้ะทุกคน จากนั้นเราก็ล้างสะอาดแล้วเนาะเพื่อนๆเราก็จะแช่ แช่น้ำเกลือไว้อีกรอบจ้ะ นะใส่เกลือเยอะๆ เพราะว่ามันจะทำให้ผักเหี่ยวด้วยจ้ะไปผักเหี่ยว แล้วก็ เพื่อความสะอาดอีกรอบนะเพื่อนๆ อย่างที่บอกนะจ้ะแช่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที บางคนก็แช่ไว้สักครึ่งชั่วโมงก็แล้วแต่จ้ะ เอาความสะดวกใครสะดวกมันเนาะ นี่จอยก็จะแช่ไว้ ประมาณนี้จ้ะ จอยก็ได้แช่ไว้ประมาณ สิบห้า นาทีจ้ะทุกคน จากนั้นจอยก็ เปิดน้ำทิ้งเนาะ ล้างให้สะอาดจ้ะ ล้างให้เขาสะอาดอีกรอบ จากนั้นเราก็จะคั้นจ้ะ จะคั้นเอาน้ำเขียวๆเขาออกจ้ะทุกคน น้ำเขียวๆน้ำขมๆเขาออกเนาะ ถ้าเราไม่คั้นออก มันก็จะขมจ้ะ ผักมันก็จะขม มันก็จะไม่อร่อยจ้ะทุกคน แล้วก็ นี่จ้ะขยำ แบบนี้จะขยำจนกว่าแบบว่าต้นผักเขาจะอ่อนตัวลงจ้ะทุกคน มันจะสังเกตดูง่ายๆ มันจะไม่แข็งเนาะ มันจะอ่อนตัวลงอะจ้ะ คั้นไปเรื่อยๆจ้ะ จอยก็คั้นนานพอสมควรจ้ะ แล้วก็เราก็จะใส่เกลือเพิ่มไปเรื่อยๆตอนเราคั้นจ้ะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่ามันจะเค็มจ้ะ เพราะเราเราต้องมาล้างน้ำทิ้งอีกจ้ะ จอยจะล้างจนกว่าน้ำเขาจะใสนั่นแหละจ้ะทุกคน คั้นไปเรื่อยๆจ้ะ เนาะ เพื่อนๆก็กะเอาเอาจ้ะ แล้ววิธีการดองก็ดองไม่เหมือนกันนะทุกคน แต่ละคนก็ดองผักไม่เหมือนกัน จอยก็ดองในสไตล์ที่จอยเคยดองกินมาทุกปีเนาะ จากนั้นจอยก็จะล้างน้ำแรกก่อนจ้ะ ตอนที่เราคั้นเสร็จแล้วก็ล้างเสร็จเราก็จะปั้นปั้นอย่างเงี้ยจ้ะ ล้างจนกว่าว่าน้ำเขาจะใสอะจ้ะทุกคนนะ นี่เราก็มาคั้นอีกจ้ะ นวดไปเรื่อยๆจ้ะทุกคน นวดจนกว่าเขาจะได้ที่นั่นแหละจ้ะ มันอร่อยเด้ผักเสี้ยนฝรั่งจะบอกไว้ให้ อร่อยกว่าผักเสี้ยนไทยจ้ะ มันจะกรอบจ้ะ เพราะว่าไอ้ตรงก้านมันน่ะเพื่อนๆมันจะกรอบ มันจะไม่เหนียว มันจะไม่ไม่หยาบอะจ้ะทุกคน มันไม่มีใยเยอะเหมือนบ้านเราไงทุกคน แล้วทีนี้มันกินไปแล้วมันก็กรอบ โอ้ กินกับน้ำพริก อร่อยทุกอย่างเพื่อนๆ แต่บางทีดองเสร็จแล้วอ่ะ จอยเคยเอามาแกงนะเพื่อนๆนะ เอามาเหมือนแกงจืดจ้ะนะ คล้ายๆมันก็จะออกคล้ายๆเรากินแกงจืดไอ้กระดูกหมูใส่กับผักกาดดองอ่ะทุกคน นี่จ้ะ จอยก็ล้างน้ำสุดท้ายแล้ว จากนั้นก็ใส่ในพวกซุปเปอร์แวร์จ้ะ ใครมีโถอะไรก็ใส่ลงไปจ้ะนี่ เราก็ใส่ลงไป จอยก็จะปรุงรสด้วย น้ำตาล ผงชูรส แล้วก็เกลือนะทุกคน กะเอานะ ใครอยากใส่นัวยังไงก็ใส่เอาจ้ะ ที่จอยใส่น้ำตาลเพราะว่ามันจะได้เปรี้ยวเร็วจ้ะทุกคน แล้วก็ใส่เกลือ จอยจะไม่ใส่ข้าวสุกลงไปนะเพื่อนๆนะ จอยไม่ชอบใส่ข้าวสุกจ้ะ จอยก็ดองมาจอยใส่ใส่แต่น้ำข้าวเพื่อนๆ น้ำข้าวน้ำซาวข้าวอ่ะจ้ะ ไม่ใช่น้ำข้าวที่เราหุงนะ น้ำซาวข้าวน้ำล้างข้าวเราจ้ะ จะใช้น้ำล้างข้าวเหนียวก็ได้ จะใช้ใช้น้ำ ล้างข้าวเจ้าก็ได้จ้ะนะ ส่วนใหญ่จอยก็จะใช้น้ำล้างข้าวเจ้า เพราะว่าจอยกินข้าวเจ้าเนาะ ไม่ไม่ได้ค่อยกินข้าวเหนียวเพื่อนๆ นั่นแหละจ้ะ นี่ประมาณนี้จากนั้นก็ใส่พริกลงไปจ้ะ ไม่อยากใส่พริกก็ไม่ต้องใส่ จอยใส่เพื่อความสวยงามไปอย่างนั้นแหละทุกคน จัดเรียงให้เข้าที่จ้ะจากนั้นเราก็เทน้ำซาวข้าวลงไปจ้ะทุกคน ใส่ให้ท่วมเลยนะทุกคนนะ จากนั้นเราก็จะปิดฝาจ้ะทุกคน ปิดฝาแล้วเอาไปตั้งไว้ใกล้ๆพวกฮีตเตอร์ พวกเครื่องทำความร้อนความอุ่นหรือขอบหน้าต่างที่มันมีแดดอะจ้ะ ก็ประมาณสักอาทิตย์กว่าๆก็จะได้กินนะจ้ะทุกคน